มันช่วยบรรเทาอาการไอนะคะ เจ็บคอ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มันช่วยบรรเทาอาการไอนะคะ เจ็บคอ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ยาแก้ไอที่ป้าติ๋วนะคะ ป้าติ๋วเป็นคนแนะนำมาให้นะคะ ป้าติ๋วเพื่อนแม่ ก็คือมะขามป้อมนะคะ กับน้ำตาลทรายแดงนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้เจ็บคอ แก้ไอ เสมหะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้ก็หมักเอาไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ กลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่นฝาดฝาดหอมหอม
หอมหอม
กินอะไรกินน้ำแล้วกินลูกมัน
ลูกก็กินได้ เทเลย
ยกขึ้น
สองช้อน หอมไหม
หอม
ให้ชิมแบบ ถ้าเป็นหนักๆก็จิบๆแบบนี้กินได้เลย เป็นไง สดชื่นไหม รสชาติ
คล้ายคล้ายน้ำยาแก้ไอมะขามป้อม
ยาแก้ไอ
ที่เขาขาย
ที่เขาขาย นี่อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเราไม่ต้องซื้อ อันนี้ทำเองก็
แต่อันนี้ไม่ขมอันนั้นขมมีรสชาติดีกว่า
นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนไป หอม ไม่ได้ไอใช่ไหม ก็กินแบบเพื่อความสดชื่นนะคะ นี่เราใส่สามช้อน ใส่ลูกมันไปด้วย เป็นไงบ้าง สดชื่นไหม
ชุ่มคอ
เดี๋ยวหนูลองชิม ลองชิมแบบเย็นนะคะ แบบเย็นอร่อย อันนี้คือกินเม็ดได้เลย
ไม่ฝาด
อร่อยไหม
ไม่ฝาดปกติมันจะฝาด
อืม แต่อันนี้เราหมักแล้วมันจะไม่ฝาดแล้ว อืม หมักด้วยน้ำตาลทรายแดงก็จะไม่ฝาด แล้วก็ความขมก็หายไปเลย ความขมของมะขามป้อมหายไปเลย ไม่หวานอะ รสชาติยังไงอะ เหมือนน้ำมะขาม เหมือนน้ำมะขาม
กินเล่นได้เลย
อืม เนี่ยเมนูเครื่องดื่มเย็นก็อร่อยนะคะ
ไม่ต้องกินเป็นยา
กินเล่นได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย สดชื่น แก้เจ็บคอ แก้ไอ ช่วยบรรเทาดีกว่า ช่วยบรรเทา
ว่าเนื้อมันอร่อย
เนื้ออร่อย หนูลองชิม
อืมผมมันฝาดฝาด
อืม มันหวาน ลูกนี้จะฝาดฝาด อืม
เคี้ยวเนื้อมัน แล้วมากินน้ำตามหวาน
อร่อย
ชุ่มคอ
อืม แนะนำนะคะ ช่วยบรรเทาดีมากๆ ไม่ต้องไปซื้อยากินแบบนี้หมักนะคะ อยากถ้าทำเยอะนะคะ ก็เป็นขวดโหลใหญ่ๆก็ได้ ขวดโหลใหญ่ๆทำเก็บเอาไว้ เก็บไว้ได้นาน แล้วก็ น้ำหมักน้ำเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำตาลได้ แล้วก็เติมลงไปได้นะคะ นี้เก็บเอาไว้ ทำกินได้เป็น ปีๆเลย แค่นี้ อร่อยค่ะ ยาแก้ไอมะขามป้อม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ